4 3 2 1
สวัสดีครับ หลังจากห่างหายกันมานาน ก็กลับมายัง จุดเริ่มต้น
ของเขื่อนลำตะครอง ครับสวัสดีครับก็มาเจอกันอีกแล้วครับผม ในคลิป ตุ้ยทำมากิน Channel ครับผมวันนี้ก็จะ
มาตีปลาสูบเขื่อนนะครับ
อากาศลมค่อนข้างอาจจะแรงครับผม นี่ก็พาน้าเด่นมาฝึกฝีมือใหม่ครับห่าง
ห่างหายจากวงการ
จากวงการ ครับผมวันนี้ก็มา3คนครับหลานครับผม กับบรรยากาศ ของเขื่อนลำตะคองครับอยู่คนละฟากครับผม ลูกสักลมแรงครับ มาครับมาดูกันครับผม มาลุ้นกันว่าวันนี้จะ ทำแต้มได้หรือเปล่าครับผม
สองแฉสามแฉ
ยอดครับ ปามอยู่นี่ดอกเกี่ยวขอนเลยเดี๋ยวพี่พาไปเล่นน้ำอยู่กลาง <laughs> นะครับ เตรียมตัวลุย ครับสายลุย ในวันที่ลมแรง เอาเย็นกันดีกว่า ขึ้นไม่แรงขึ้นกำลังดี เนี่ยโดนแล้วครับ โดนแล้ว โดน แล้วครับผม นะโดนแล้วครับผม หมายเดียว จะรุดนะเว้ย โดนแล้วครับผมกระสูบครับ มาเขียวอันมา ไหนรู้พี่เลย ครับช่วงเช้าครับผม ดึงแต้มคนแรกนำ <laughs> มัด มัดเลยจ้ะมัด มัดเนี่ย ใครเหรอ อะไรเหรอ นี่เลยนี่นี่กัน เปียด โอ้ย ฟูน้อง โอ้ครับดูหน้าเด่นครับโอ้ยท่าทาง เอ๊ะไม่หนาเลยไม่เปียกขึ้นหินตีเนาะ ฟูอะ <laughs> โดนอีกแล้วครับโอ้โหตัวใหญ่เหี้ย โดนแล้วนะโดนอีกแล้วครับผม นะโดนอีกแล้วครับผมโดนอีกแล้วอย่าหลุดด้วย โดนแล้วครับผมนะกระสูบครับผมสวยๆครับ ว้าว โอ้โหเหี้ยสองตัวตามมาเหี้ย สองตัวตามมาเหี้ยนี่ เยอะนะวะ ไปทางละ เนี่ยสองตัวตามมานี่เลย นะครับ สองแต้มครับ วันนี้มันเรียกว่าอะไรนักวัน โอ้มีสองตัวตามมาทันทีเลย ครับกระสอบสวยๆครับผมสองแต้มครับผม วันนี้ครับน้าเด่นอาจจะทำงานหนักนะครับผม เดี๋ยวมัดใส่กระเป๋าเลยก็ได้หอยกระเป๋าก็ได้แหละ
อยู่กอไผ่แล้ว
เหี้ยเสียใช่ไหม เก่งไหมยอดเลยเนาะฝีมือเนาะ เก่งพี่อะไรนักวัน บูเมื่อกี้ตามมาดีตัวหนึ่งเลย ครับก็วันนี้ก็ได้2ตัวครับผมก็ วันนี้ก็ เวลาเหลือน้อยครับผมก็แค่ตีครึ่งวันครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตุ้ยตามหากิน Channel ด้วยนะครับบ๊ายบาย